ลบคอมเมนต์ใน ติ๊กต๊อก ลบยังไง ทำได้ง่ายๆ ด้วยตนเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนลบรีวิวหรือคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอ TikTok ที่เราลงไปเนาะ อย่างเช่นบางคนอาจจะลงคลิปไปแล้วบังเอิญคลิปดัง ก็อาจจะมีคนที่ชอบไม่ชอบ หรือว่าพิมพ์หยาบคายอะไรประมาณนี้ แล้วเราเนี่ยต้องการจะลบออกจากคอมเมนต์ของตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้าไปที่ TikTok จากนั้นไปที่โปรไฟล์ และหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะลบคอมเมนต์นะ คอมเมนต์นั้นอยู่คลิปไหนเราก็กดไปเลย หาเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตหาก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนว่า <laughs> คลิปไหนบ้างมีคนคอมเมนต์จะได้ทำเป็นตัวอย่างในการลบคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมดูนะ ขออนุญาตสักครู่ค่ะ อืม เดี๋ยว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  มันมีอยู่ มันมีอยู่ นี่ไหม โอเค อืม นี่นี่โอเคนะคะทุกคน เราเจอแล้วเนาะ ทีนี้เรากดเข้าไปในคอมเมนต์ได้เลย จากนั้นเราก็จะเห็นคอมเมนต์ บางคนก็จะขึ้นคอมเมนต์เยอะหลากหลายเลยให้ทุกคนหาคอมเมนต์ที่เราต้องการจะลบนะคะ พอเจอแล้วให้เรากดค้างไปที่คอมเมนต์นั้น จากนั้นพอเรากดค้างแล้วมันก็จะโผล่เด้งขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีตอบกลับด้วยวิดีโอส่งให้เพื่อนเพิ่มลงในรายการโปรด ปักหมุดความคิดเห็นแปลรายงานจัดความคิดเห็นหลายรายการลบและคัดลอก เพราะฉะนั้นให้เราเลือกไปที่ลบ เขาก็จะบอกว่าลบความคิดเห็นแล้วคุณสามารถกรองความคิดเห็นโดยใช้คำสำคัญได้เช่นกัน อันนี้ให้เรากดไม่ใช่ตอนนี้ แค่นี้นะคะทุกคนความคิดเห็นที่เราไม่ต้องการเปิดเผยก็ถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ